<chuckles> โอเคนะคะ เพื่อนๆทานจานใหญ่ได้ หมดได้เพราะว่าเพิ่งเป็นคาบแรกนะคะ มื้อแรก <chuckles> แป้งมื้อแรก อือฮึ อืม ค้างเพื่อนๆไว้ ว่าขนมจีนเป็นสีจากอะไรคะ สีเหลืองๆเนี่ย อืม ไหนนะ อืม เราเอาซองขนมจีนไปไว้ไหนนะ สีเหลืองๆของขนมจีนนี่มาจาก ปกติเราก็ทิ้ง อ๋อ ไม่เห็นละ สีเหลืองๆของขนมจีนมาจากขมิ้นนะคะ อ่า เป็นสีผสมอาหารจากธรรมชาติด้วย <chuckles> เป็นสีผสมอาหารจากธรรมชาติค่ะ โอเค เดี๋ยวลาเพื่อนๆไปนะคะ <chuckles> ขอบคุณที่รับชมค่ะ Thank you for watching นะคะ ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ อืม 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 กินให้เกลี้ยงอะ <chuckles> <coughs> เรียบร้อยค่ะ <chuckles> Coffee Lemon ชื่นใจ อืม สดชื่น งั้นขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน <coughs> ในรอบทำแกงเขียวหวานไก่นะคะ <chuckles> ไว้รอพี่ เอ็ม เค บ๊ายบายค่ะ